เพราะจู่ๆก็มีมือสีขาวซีดโผล่มาจากความมืดจับไปที่หัวของแนนแล้วก็ลากแนนเนี่ยหายวับเข้าไปในที่มืดสักพักก็มีน้ำอะไรบางอย่างไหลเข้ามาในพื้นที่นั่งอย่างช้าๆจนบริเวณพื้นที่นั่งที่มีแสงเทียนอยู่เนี่ยก็ส่องสว่างจนเห็นได้ชัดว่ามันคือเลือดที่ไหลออกมาตามทางนั่นเอง สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมเอฟ Pongpitak ครับและวันนี้เราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ สิบสามนาฬิกาตรงแบบนี้กับกฎหรือว่า Rule of Horror นั่นเองครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยรอรายการนี้เยอะมากๆเลยนะครับล่าสุดนี่โอ้โหกฎของการเป็น stalker หลายๆคนเนี่ยชมนะว่าผมเนี่ยแสดงเหมือนคนโรคจิตเหลือเกินขอบคุณมากนะฮะ คือมันต้องดีใจใช่ไหมที่คนแบบชอบกูแบบมันบอกว่าเอ้ยกูเหมือนคนโรคจิตจริงๆเลยหรือว่าลึกๆกูจะเป็นอย่างนั้นกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะไม่เป็นไรนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วผมก็พยายามจะทำให้เต็มที่เพื่อจะได้อรรถรสใหม่ๆในการดูคลิปนะครับผมมาดูสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่กับนักเขียนท่านเดิมนะครับหรือว่าคุณ Penguin India นั่นเองซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นกฎที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเป็นกฎเกี่ยวกับการละเล่นไทยโบราณที่ผมว่าถ้าเกิดเอ่ยชื่อมาหลายหลายคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนครับซึ่งกฎหรือว่า Rule of Horror ของเราในสัปดาห์นี้มันคือกฎที่ชื่อว่าหกกฎในการเล่นมอญซ่อนผ้ายามค่ำคืนอ๋อ บอกเลยว่าคุณ Penguin India เนี่ยจะต้องไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนและเป็นการละเล่นแบบไทยเนี่ยผมก็ไม่เคยอ่านกฎอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะย้อนรำลึกความหลังได้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับการเล่นมอญซ่อนผ้านะครับผมเอาเป็นว่าไม่เป็นการรอช้านะครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะฮะยังไงรบกวนคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับและถ้าพร้อมมาแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า ทุกๆคนครับผมมีเรื่องอยากจะถามผมอยากจะถามทุกๆคนว่าในหน้าที่นี้มีใครเคยเล่นมอญซ่อนผ้ากันหรือเปล่าครับต้องบอกเลยว่ามอญซ่อนผ้านั้นมันคือการเล่นไทยโบราณที่ทั้งสนุกแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะเลยด้วยสมัยนี้หลายๆคนคงลืมวิธีเล่นของมันไปหมดแล้วแต่ก็จะมีเด็กบางกลุ่มเนี่ยที่ไปค้นคว้าหาวิธีการเล่นของมันอยู่แต่มันจะใช่มอญซ่อนผ้าแบบที่เรารู้จักกันหรือเปล่าครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มินไอ้มินมึงดูนี่กูไปเจอวิธีการเล่นอะไรแปลกๆมาด้วยว่ะเห็นมีคนบอกว่าทำแล้วจะเจอผีด้วยนะลองปะอามเด็กชายวัยรุ่นผู้มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องสิ่งลี้ลับเขามักจะสรรหาเรื่องผีเรื่องสยองขวัญและชอบลองวิธีต่างๆที่เชื่อว่าสามารถเห็นผีได้ตัวเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เคยเจออะไรที่เหนือธรรมชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนทุกวันนี้เขาได้ไปเจอการเล่นแห่งหนึ่งในเว็บแห่งหนึ่งซึ่งเว็บแห่งนี้คือแหล่งรวมผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับซึ่งการเล่นนี้ที่เขานำมาเสนอให้มินเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยนั่นก็คือมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังนั่นเองครับฮะ มอญซ่อนผ้าเนี่ยนะกูเคยเรียนในวิชาภาษาไทยตอนเด็กๆมันก็เป็นการเล่นธรรมดาไม่ใช่เหรอแล้วมันจะเกี่ยวกับผียังไงมึงโดนหลอกแล้วไอ้อาร์มมินตัดความหวังเพื่อนรักของเขาเล็กน้อยแต่ว่าเขาก็ยังร่วมทำทุกอย่างที่อาร์มทำเพื่อค้นหาสิ่งลี้ลับตัวเขาเองก็ไม่เคยเจอผีสักครั้งนะแต่ก็ไม่ลบหลู่แล้วก็ไม่ก้าวร้าวเท่าอาร์มมินเนี่ยเขาจะเป็นคนมักห้ามปรามอาร์มอยู่เสมอเมื่อเขาริเริ่มทำอะไรที่มันเกินหรือว่าล้ำเส้นจนเกินไปไม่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 มึงต้องลองวิธีเล่นนี้ก่อนเว้ยมันไม่เหมือนมอญซ่อนผ้าที่เราเคยเรียนกันมาก่อนเลยจริงๆหลังจากที่อาร์มพูดเสร็จปุ๊บอาร์มก็ทำท่ายื่นโทรศัพท์มือถือเข้ามาใกล้ๆแต่มินเนี่ยยังไม่ทันได้เห็นอะไรเขาก็ชักมือกลับอย่างรวดเร็วพร้อมกับพูดว่าแน่ กูยังไม่ให้มึงดูหรอกวันนี้หนึ่งทุ่มมาเจอกันที่โรงเรียนโอเคปะกูนัดเพื่อนคนอื่นมาด้วยอย่าลืมมานะมึงไอ้มินอาร์มพูดเสร็จปุ๊บก็เดินแยกจากตัวมินไปทันทีเลยแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนถึงเวลาสักประมาณหนึ่งทุ่มมินเนี่ยก็มาตามนัดแบบที่อาร์มบอกนะมินเข้ามาในโรงเรียนซึ่งต้องบอกเลยว่าโรงเรียนตอนนี้อาคารต่างๆต่างปิดไฟปิดหน้าต่างเงียบหมดมีเพียงแสงสว่างตามทางเดินและในใต้บางอาคารเท่านั้นมินเนี่ยบอกกับลุงรปภหน้าประตูว่าจะเข้ามาซ้อมกีฬาที่โรงยิมลุงรปภเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรถึงลุงรปภจะรู้สึกสงสัยว่าทำไมมาดึกขนาดนี้ก็ตามแต่สุดท้ายก็ยังยอมให้มินเข้าไปอยู่ดีแล้วหลังจากนั้นมินเนี่ยก็เดินไปหาอาร์มแต่เดินไปเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่เจออาร์มสักทีมินก็เลยโทรตามอาร์มครับฮัลโหลฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้อาร์มอาร์มตอบกลับมาว่าโหลโหลโหลมินเหรอเออมึงขึ้นมาที่ยิมชั้นสองเลยมันจะมีห้องห้องนึงอ่ะอยู่ริมสุดฝั่งขวามือมึงเดินเข้ามาเลยนะอาร์มบอก location ที่เขาอยู่เสร็จปุ๊บมินเองเนี่ยก็รู้สึกอึ้งไปเล็กน้อยที่เพื่อนสนิทของเขามาถึงก่อนเวลาจนได้แล้วก็รู้สึกสงสัยเล็กน้อยว่าชั้นสองมันเป็นสนามวอลเลย์บอลมันจะมีแต่ห้องพักนักกีฬาซึ่งเขาไม่เคยเห็นมันถูกเปิดใช้งานมาก่อนเลยแต่สุดท้ายแล้วเขาก็พาตัวเองเดินขึ้นมาจนถึงชั้นสองจนได้มินเปิดประตูใหญ่ที่จะโผล่เข้าไปโถงกลางสนามปรากฏว่ามันล็อกอยู่เขาเลยเข้าทางฝั่งผู้ชมแทนซึ่งจะต้องขึ้นบันไดไปชั้นลอยอีกชั้นหนึ่งทางด้านขวาเมื่อเข้ามาถึงแล้วในสนามวอลเลย์บอลตอนนี้ไม่มีคนเลยสักคนนอกจากตัวเขาแล้วณตอนนี้ไฟก็ปิดมืดสนิทมีเพียงแสงสว่างจากภายนอกที่เล็ดลอดเข้ามาตามช่องลมช่องระบายอากาศด้านบนเท่านั้นมินเปิดไฟฉายนำทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาที่ฝีเท้ากระทบกับพื้นบอกเลยว่าฟังดูน่าวังเวงมากแล้วก็น่าขนลุกชอบกลมินเนี่ยเดินตรงไปที่ห้องพักนักกีฬาตรงริมสุดของอัฒจันทร์ทางด้านขวาในใจเนี่ยขอให้เดินไม่ไปผิดฝั่งก็พอเพราะไม่อย่างนั้นเขาคงต้องไปเคาะห้องมืดๆที่ไม่มีใครอยู่ในนั้นซึ่งแค่คิดก็น่ากลัวแล้วล่ะพอมินเดินมาถึงปุ๊บมินก็ทำการเคาะประตูทันที อาร์มกูมาแล้วเปิดประตูให้กูหน่อยมินใจเต้นตึกตักเล็กน้อยเพราะประตูบานนี้มันไม่เคยถูกใช้งานแบบที่บอกจริงๆสนิมเนี่ยขึ้นลูกบิดแบบโหจับไปเนี่ยดูเก่าเคลอะมากเลยแล้วจู่ๆหลังจากที่มินเนี่ยได้เรียกอาร์มไปเสร็จปุ๊บสักพักก็มีคนมาเปิดประตูให้เขาแล้วก็มีเสียงพูดออกมาว่ามาช้าจังเลยนะมึงอะมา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 รีบเข้ามาก่อนเดี๋ยวยามมาเห็นแล้วจะซวยเอากันหมดคนที่อยู่หลังประตูนั้นก็คืออาร์มนั่นแหละครับซึ่งในห้องเนี่ยต้องบอกเลยว่ามืดมิดมากแถมมีกลิ่นฝุ่นคละคลุ้งมีแสงเทียนเพียงไม่กี่เล่มและแสงโทรศัพท์ของกลุ่มเพื่อนในกลุ่มที่ล้อมวงกันอยู่กลางห้องเท่านั้นมินเนี่ยได้เดินเข้ามาในห้องอย่างงุนงงแล้วเขาก็เห็นสมาชิกในห้องนี้ประกอบไปด้วยเพื่อนในห้องของเขาทั้งห้าคนได้แก่วินลิสาแนนมะลิแล้วก็เซฟทั้งหมดเนี่ยนั่งล้อมวงคุยกันอย่างสนุกสนานเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพื่อนเหล่านี้จะมาร่วมทำอะไรบ้าๆแบบนี้ด้วยอยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้อาร์มเนี่ยมันไปหลอกล่อมาด้วยวิธีไหนมินเนี่ยก็เลยไปกระซิบถามไอ้อาร์มดูเฮ้ยมึงไปชวนคนพวกนี้มาได้ยังไงวะมันเชื่อมึงด้วยเหรออาร์มเนี่ยก็เลยตอบกลับมาว่าก็มะลิกับแนนอะเป็นนักกีฬาวอลเลย์อยู่แล้วยังไงก็ต้องอยู่ดึกอยู่แล้วไงมึงกูก็เลยชวนมาส่วนไอ้เซฟเนี่ยมันก็ต้องซ้อมบอลลิสาเนี่ยมันก็ต้องมานั่งดูแฟนตัวเองก็เลยชวนมาด้วยกันส่วนไอ้วินเนี่ยเป็นเด็กวิทย์มันอยากรู้อยากลองก็เลยชวนมันมาเรื่องแค่นี้ง่ายๆกูไม่ได้หลอกใครเลยด้วยซ้ำกูบอกหมดทุกอย่างทุกคนเนี่ยโอเคดีเลยด้วยอาร์มทำท่าเบ้แขนขึ้นแถมยิ้มมุมปากแต่มินเนี่ยยังคงมองด้วยสายตาไม่ไว้วางใจเพื่อนตัวเองอยู่ดีแล้วมินก็ถามต่อว่าแล้วมึงเข้ามาในห้องนี้ได้ไงวะกูไม่เคยเห็นใครใช้ห้องนี้มาก่อนเลยแถมมาสกปรกมากๆด้วยห้องดีๆทำไมมึงไม่ไปวะอาร์มก็เลยตอบกลับมาว่าก็มาลิกับแนนอะไปขโมยเฮ้ย ไม่ใช่ไปยืมกุญแจห้องนี้มาจากห้องพักครูกูก็อยากหาที่ที่มันลับตาคนหน่อยไงไม่งั้นลุงยามเนี่ยก็ต้องมาเจอดิมึงอะอย่าเรื่องเยอะเลยไปนั่งแล้วไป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 อาร์มผลักไหล่ของเพื่อนรักของเขาให้ไปนั่งรวมกับคนในวงซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศณตรงนี้เนี่ยมืดสลัวมากมีเพียงแสงเทียนสามเล่มที่ปักอยู่ตรงกลางเพียงเท่านั้นทำให้เวลานั่งเนี่ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลยและตอนนี้ในวงกลุ่มคนทุกคนได้นั่งประจำที่กันหมดแล้วมินนั่งฝั่งขวาติดกับอาร์มฝั่งซ้ายติดกับแนนฝั่งขวาอาร์มติดกับลิสาฝั่งขวาลิสาติดกับเซฟฝั่งขวาเซฟติดกับวินฝั่งขวาวินติดกับมะลิและฝั่งขวามะลิติดกับแนนเผื่อใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้นเป็นภาพแบบง่ายๆให้เห็นภาพแล้วกันนะฮะเอาล่ะทุกคนเราจะอ่านกฎให้ฟังนะอาร์มพูดขึ้นมาอย่างเสียงดังพร้อมกับหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมาก่อนจะบรรยายสิ่งต่างๆสุดพิลึกออกมากฎในการเล่นมอญซ่อนผ้ายามเที่ยงคืนกฎข้อที่หนึ่งผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้ซ่อนผ้าให้นั่งล้อมกันเป็นวงกลมและเว้นระยะห่างพอสมควรแต่ไม่ควรห่างจนเกินไปจนมีช่องว่างกฎข้อที่สองผู้เล่นที่นั่งอยู่ในวงจะต้องนั่งอยู่กับที่พร้อมจะร้องเพลงมอญซ่อนผ้าและ ตบมือเป็นจังหวะโดยที่ห้ามมองไปข้างหลังตนเองเป็นอันขาดที่สำคัญห้ามบอกผู้ที่ซ่อนผ้าด้วยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังกฎข้อที่สามผู้ที่เป็นมอญจะถือผ้าไว้ในมือแล้วเดินไปรอบๆวงจากนั้นห้ามทั้งมอญและผู้เล่นในวงวิ่งสวนทางกันจากนั้นให้หาโอกาสแอบซ่อนผ้าไว้ข้างหลังคนใดคนหนึ่งที่นั่งอยู่โดยที่เขาไม่รู้ตัวจากนั้นก็แซงทำเป็นเดินแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกฎข้อที่สี่ผ้าที่ใช้ให้เขียนชื่อผู้เล่นทุกคนลงไปในผ้านั้นกฎข้อที่ห้าผู้เล่นในวงที่รู้ว่ามีผ้าซ่อนอยู่ที่หลังใครหากเห็นว่าผู้เล่นนั้นไม่รู้ตัวสักทีให้นับหนึ่งถึงห้าขึ้นมาหากผู้เล่นนั้นยังไม่รู้ตัวอีกภายในหนึ่งถึงห้าให้ผู้เล่นนั้นกลายเป็นผู้ซ่อนผ้าแทนแต่รอบที่หกเป็นต้นไปกฎนี้จะไม่มีผลกฎข้อที่หกในช่วงเวลาการรอบเล่นรอบที่หนึ่งถึงรอบที่ห้าผู้ที่ถูกซ่อนผ้าจะต้องลุกขึ้นวิ่งไล่ตีผู้ซ่อนผ้าโดยวิ่งวนรอบๆวงให้ทันเวลาส่วนผู้ซ่อนผ้าจะต้องวิ่งมานั่งรวมในวงโดยที่มีที่ว่างหนึ่งที่เท่านั้นและโดยหนึ่งรอบจะเท่ากับการเปลี่ยนมอญซ่อนผ้านั่นเองกฎข้อที่เจ็ดในช่วงรอบการเล่นที่หนึ่งถึงที่ห้าหากผู้เล่นที่ถูกซ่อนผ้าไม่สามารถไล่ผู้ซ่อนผ้าได้ทันผู้นั้นจะต้องกลายเป็นมอญเสียเองกฎข้อที่แปดในช่วงการเล่นรอบที่หกเป็นต้นไปผู้ที่ถูกซ่อนผ้าจะต้องลุกขึ้นมาวิ่งหนีมอญโดยที่วิ่งหนีไปรอบๆวงให้ทันเวลาแล้วกลับมานั่งที่เดิมมอญจะวิ่งวนไปวนมาเพื่อหยิบผ้ามาไล่ตีให้ทันเพื่อที่จะได้กลับไปนั่งกฎข้อที่เก้าห้ามผู้ที่เป็นมอญยืนหยุดอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามกฎข้อที่สิบย้ำสำคัญมากห้ามเลิกเล่นระหว่างกลางคันหากพบเห็นสิ่งแปลกๆที่เหนือธรรมชาติให้ทำตัวนิ่งเฉยๆอย่าตื่นตระหนกอย่าวิ่งอย่าออกจากการเล่นกระทันหันเป็นอันขาดกฎข้อที่สิบเอ็ดหากต้องการจะยุติการเล่นต้องให้ผู้เล่นที่เป็นมอญคนแรกเป็นมอญคนสุดท้ายจึงจะสามารถยุติการเล่นได้กฎข้อที่สิบสองผู้ที่เป็นมอญคนแรกจะต้องเป็นผู้ที่เขียนชื่อคนแรกของผ้าและกฎข้อที่สิบสามหากมีผู้เล่นเพิ่มมาในระหว่างการเล่นจงปฏิบัติกับเขาเหมือนกับผู้เล่นธรรมดาคนหนึ่งด้วยบทเพลงมอญซ่อนผ้าก็คือมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอซึ่งเราก็ต้องร้องวนๆซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องย้ำกันอีกครั้งนึงว่าหากเริ่มเล่นแล้วไม่สามารถหยุดกลางคันได้เพราะฉะนั้นจงคิดดีๆก่อนจะเริ่มเล่นมันและเมื่อคุณเริ่มมันแล้วสิ่งเดียวที่จะช่วยคนในวงให้รอดได้คือทำตามกฎนี้เท่านั้นขอให้ทุกคนโชคดีซึ่งเมื่ออาร์มเนี่ยได้สาธยายอะไรทุกอย่างจนจบทุกคนก็เงียบไปสักพักหนึ่งสีหน้าทุกคนดูเป็นกังวลเล็กน้อยจนอาร์มที่เป็นผู้เล่าเนี่ยต้องหาทางพูดอะไรสักอย่างแล้วเฮ้ยทุกคนเอ้ยเอาหน้าเอาหน้าไม่มีอะไรหรอกเล่นกันขำๆไว้เพื่อนเคยเล่นผีถ้วยแก้วกันมาแล้วไม่ใช่หรอจริงๆแล้วมันก็ดันกันไปกันมาเหมือนเองนั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกันเว็บมันสร้างขึ้นมาหลอกคนเฉยๆหลอกหน้าไม่มีอะไรหรอกอาร์มก็พูดไปหัวเราะไปพยายามจะสร้างบรรยากาศให้มันดีขึ้นแต่ดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะยิ้มออกมาตามมารยาทเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นในใจทุกคนก็ยังกังวลอยู่เหมือนเดิมนั่นเองแล้วจู่ๆก็มีคนพูดขึ้นมาว่า อาร์มเปิดไฟเล่นไม่ได้หรอใช่ครับคนที่ถามนั้นคือริสานั่นเองแต่หลังจากที่ริสาเนี่ยได้ถามอาร์มไปปุ๊บอาร์มยังไม่ทันได้ตอบมะลิก็พูดขึ้นต่อว่าห้องเนี้ยมันไม่มีไฟหรอกแกห้องเนี้ยมันไม่ได้ใช้งานมานานแล้วเขาเลยไม่ได้มาเดินไฟเราบอกอาร์มไปแล้วแต่อาร์มก็ยังจะเลือกห้องเนี้ยว่ะเราก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันมะลิพูดเสร็จก็เหลือบไปมองอาร์มราวกับว่าเป็นความผิดในการเลือกห้องนี้ในการเล่นซึ่งณตอนนั้นเนี่ยที่กำลังจะเริ่มเล่นลิสาจับมือเซฟอย่างแน่นด้วยความขี้กลัวเป็นของตนเองอยู่แล้วแต่ก็มาร่วมด้วยเพราะเซฟมาเอาวะแฟนมากูก็ต้องมาแหละหลังจากนั้นอาร์มก็พูดขึ้นมาว่าเอาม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 าเอาละเรามาเขียนชื่อกันเลยไหมเดี๋ยวเราเริ่มเป็นคนแรกให้เองอาร์มหยิบผ้าขาวบางสีขาวออกมาจากกระเป๋ากางเกงแล้วยื่นมากลางวงแล้วก็บรรจงเขียนชื่อตนเข้าไปเพื่อสร้างความมั่นใจกับเพื่อนๆที่เหลือซึ่งเมื่ออาร์มเขียนเสร็จแล้วก็ยื่นให้มินต่อคล้ายกับจะบังคับให้เขาเนี่ยเขียนชื่อตัวเองลงไปแม้จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามมินเนี่ยก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรไปก็รับผ้ามาเขียนต่อทันทีจากนั้นเขาก็ยื่นต่อให้แนนแล้วก็คนต่อๆไปเมื่อทุกคนเนี่ยเขียนชื่อครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาร์มก็บอกทุกคนเนี่ยให้ขยายวงออกเล็กน้อยแล้วตัวเขาก็จะออกไปยืนอยู่รอบนอกวงทำให้ตอนนี้ฝั่งขวาของมินกลายเป็นลิสาแทนและเมื่อขยายวงออกปุ๊บตัวมินก็สังเกตว่าที่ว่างระหว่างเขากับลิสาเนี่ยมีมากพอสมควรเป็นเพราะว่าลิสาเนี่ยไม่ยอมขยับออกห่างจากเซฟหรือว่าแฟนของเขาทำให้ระยะห่างของเขากับลิสาเนี่ยมีเยอะมากๆมินเนี่ยพยายามจะไปหาลิสาแต่ก็ขยับมากไม่ได้เพราะฝั่งซ้ายก็ติดกับแนนแล้วก็กลัวว่ามันจะกว้างจนเกินไปแต่เขาก็ไม่อยากที่จะบอกให้ทุกคนเนี่ยขยับกันใหม่เพราะกลัวว่าทุกคนเนี่ยจะมองว่าเขาเนี่ยเรื่องมากแล้วก็งมงายกับกฎเกินไปนั่นเองและเมื่อทุกคนเนี่ยลงตัวทำทุกอย่างพร้อมกันไปเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เริ่มร้องเพลงและตบมือเป็นจังหวะทันทีหลังจากนั้นอาร์มก็เดินล้อมรอบวงแล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้นหลังจากที่ร้องเพลงไปได้สัก สองถึงสาม รอบอาร์มเนี่ยก็แอบซ่อนผ้าไว้หลังวินอยู่นานมินเนี่ยเมื่อสังเกตเห็นแล้วว่าเริ่มนับหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกคนเนี่ยก็ใช้มือคลำไปที่ข้างหลังตัวเองวินคลำช้าไปหน่อยเขาหาผ้าไม่ทันเวลาทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมอญแทนตอนนี้ทุกคนเนี่ยเริ่มสนุกกับเกมมากขึ้นเริ่มหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเหมือนกับย้อนกลับไปในวัยเด็กซึ่งณตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีโทรศัพท์เลยบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่สนุกมากๆเลยแหละและพวกเขาเนี่ยก็เล่นกันไปเรื่อยๆผ่านไปผ่านไปรอบที่หนึ่งรอบที่สองก็ยังไม่พบความผิดปกติอะไรจนมาถึงรอบที่สามครับขณะที่เพื่อนๆเนี่ยกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานมินก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเขาเห็นใบหน้าสีซีดขาวดวงตาดำกลมโตปากฉีกยิ้มกว้างอยู่ในความมืดทางด้านหลังระหว่างมะลิกับอาร์มเขาตกใจสุดขีดครับพยายามจะขยี้ตาตัวเองแต่สักพักใบหน้านั้นก็หายไปตัวเขาเนี่ยใจเสียไปแล้วล่ะแต่ก็ต้องทำตัวปกติเข้าไว้เพราะไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกลัวกันต่อมาในรอบที่สี่เหตุการณ์แปลกๆก็ยังเกิดขึ้นอีกเพราะตอนนี้ คนในวงนับ หนึ่งถึงห้า แล้ว ทุกคนก็ต้องรีบคว้านมือไปที่ข้างหลังตัวเองมินเนี่ยได้ใช้มือคว้านหาผ้าด้านหลังตัวเองแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีอะไรบางสิ่งบางอย่างคล้ายๆกับมือคนเย็นๆเนี่ยมาจับที่มือของเขามินรีบกระชากมือกลับแล้วหันไปสังเกตเห็นว่าแนนมีอาการแปลกๆบางทีแล้วแนนอาจจะเจอเหมือนกับเขาก็ได้แต่เขาเนี่ยก็ได้แต่เก็บอาการเอาไว้แล้วรอบที่เล่นก็ล่วงเลยมาถึงรอบที่ห้าวินเนี่ยเป็นมอนอีกแล้วเขามักจะถูกเพื่อนๆแกล้งวางผ้าไว้เพราะเขาเนี่ยรู้สึกตัวช้าอยู่เสมอๆแต่การแกล้งนี้สร้างเสียงหัวเราะให้กับเขารอบนี้เนี่ยวินคิดไปแล้วว่าจะทำเป็นชนริสาและแอบวางผ้าไว้ข้างหลังอาร์มแต่ทำเป็นเดินเนียนๆแล้วก็ขาเดินเฉียดริสาเล็กน้อยจากนั้นก็แอบปล่อยผ้าไว้ที่ข้างหลังอาร์มจากนั้นก็รีบเดินวนอย่างรวดเร็วริสาเนี่ยก็ใช้มือคว้านไปที่ข้างหลังตัวเองแต่กลับกรีดร้องออกมาแล้วก็นั่งร้องไห้ทันทีทุกคนในวงเนี่ยตกใจจนทุกคนต้องหยุดร้องเลยวินเนี่ยหันไปมองริสาแต่เขาเนี่ยก็เห็นว่าอาร์มกำลังลุกขึ้นอย่างช้าๆแล้วค่อยๆเดินวนมาทางเขาวินเลยรีบแบบวิ่งวนไปนั่งที่ของอาร์มข้างริสาอย่างรวดเร็วพร้อมกับพูดว่าแหม ไอ้อาร์มฉวยโอกาสตอนคนอื่นตกใจจะลุกขึ้นมาไล่กูนิสัยนะมึงอ่ะวินเนี่ยก็พูดไปยิ้มไปแล้วก็มองไปที่อาร์มที่กำลังเดินอยู่รอบๆอย่างช้าๆแต่ตอนนี้เพื่อนคนอื่นเนี่ยกลับไม่ตบมือและร้องเพลงเลยแล้วก็ถามลิสาว่าเป็นอะไรลิสาไม่ตอบเอาแต่นั่งร้องไห้เฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงวะไอ้วินกูนั่งอยู่นี่วินมองไปตามเสียงก็เห็นว่าอาร์มที่อยู่ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ตรงข้ามเขาเอ้ากูวางให้มินเหรอกูเห็นผิดวินเนี่ยขำแก้เขินเล็กน้อยคิดว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะวางให้ผิดคนเพราะลักษณะมินกับอาร์มเนี่ยดูคล้ายๆกันมันมืดอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่แล้วคำพูดต่อมาก็ทำให้วินเนี่ยถึงกับชะงักไปเลยเฮ้ยอะไรของมึงวะกูก็นั่งอยู่ข้างมึงนี่ไงวินหันควับไปทางขวามือของเขาปรากฏว่าเขาเห็นมินเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเขาทุกคนเนี่ยเริ่มมองไปรอบๆแล้วเห็นว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยู่กันครบเจ็ดคนเลยวินเริ่มหน้าซีดแล้วก็ตัวสั่นทุกคนเองก็คงไม่ต่างกันเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้สังเกตคนที่ลุกไปก่อนหน้าว่าคือใครรู้เพียงแค่มีลักษณะคล้ายๆกับเพื่อนก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรกันแล้วจู่ๆแนนก็ถามขึ้นมาว่าแก แล้วตอนนี้ใครเป็นมอนะซึ่งคำถามนี้เนี่ยทำให้ทุกอย่างเนี่ยตกอยู่ในความเงียบทุกคนในวงเนี่ยหันมองคนที่เดินรอบๆอย่างช้าๆในตอนนี้คนคนนั้นเดินไม่ชิดวงมากแสงเทียนส่องไปไม่ถึงทำให้มองเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่เห็นเพียงรูปร่างเป็นเพศชายใส่ชุดสีน้ำตาลเครอะเครอะขาดลุ่งลิ่งแล้วจู่ๆทันใดนั่นเองคนที่เป็นมอนก็ค่อยๆเดินเร็วขึ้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 นจนวิ่งรอบวงด้วยความเร็วราวกับไม่ใช่มนุษย์เลยพร้อมกับร้องเพลงมอนซ่อนผ้าและหัวเราะอย่างบ้าคลั่งด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าอย่างน่าขนลุกเลยมอนซ่อนผ้าตัวตายอยู่ข้างหลังไว้โดนไว้ดีฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตัวตายอยู่ข้างหลังไว้โดนไว้ดีฉันจะตีก้นเธอ ลิสากรีดร้องออกมาไม่หยุดแล้วก็ร้องออกมาหนักเรื่อยๆทุกคนตอนนี้ต่างกลัวในสิ่งที่เกิดขึ้นเสียงร้องเพลงมอญซ่อนผ้ายังคงดังก้องอย่างต่อเนื่องอาร์มเองตอนนี้ก็ดูเหมือนจะสติหลุดไปบ้างเหมือนกันแต่ก็ยังพอควบคุมตัวเองได้แล้วก็บอกกับทุกคนว่าทุกคนใจเย็นฟังนะเราต้องตั้งสติทำตามกฎไม่งั้นเราจะเลิกเล่นไม่ได้อาร์มพยายามจะรวบรวมความกล้าแล้วบอกเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ตัวมอนเนี่ยได้หยุดวิ่งแล้วกลับมาเดินช้าๆเหมือนยังเคยแล้วก็หยุดร้องเพลงแล้วด้วยอาร์มก็พูดต่อว่าทุกคนจำกฎได้ใช่ไหมนี่รอบที่หกแล้วเดี๋ยวถ้าใครได้เป็นต่อก็ส่งผ้ามาให้เราก็จะได้จบเกมไงโอเคนะอาร์มหายใจหอบเฮือดเขาเองก็กลัวแทบจะขาดใจเหมือนกันแต่ก็ต้องสร้างความมั่นใจกับทุกคนเพราะจะมานั่งอยู่อย่างนี้ก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรทุกคนตอนนี้ตัวสั่นเทาไปหมดด้วยความกลัวแล้วทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะเชื่อใจอาร์มแล้วก็พยายามจะเล่นกันต่อไปอะนะและตอนนี้ทุกคนก็กลับมาร้องเพลงมอญซ่อนผ้ากันเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ภาวนาในใจขอให้ผ้าเนี่ยไม่ไปอยู่หลังตนเพราะพวกเขาเนี่ยไม่อยากที่จะวิ่งหนีมอนตัวนั้นแล้วจู่ๆเวลาก็ผ่านไปสักพักก็ยังไม่มีใครลุกออกไปสักทีอาร์มจึงสังเกตเห็นว่าเซฟมีท่าทางที่ลุกลี้ลุกลนแปลกๆเขาจึงพยายามแอบมองไปที่ด้านหลังของเซฟปรากฏว่าเห็นมีผ้าอยู่ด้านหลังของเซฟครับแล้วตอนนี้ก็คิดว่าเซฟเองก็รู้ตัวแล้วด้วยแต่จะทำอย่างไรล่ะให้เซฟลุกได้ในเมื่อกฎข้อห้าตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วจะบอกก็บอกไม่ได้เพราะตัวเขาเองก็ไม่อยากที่จะทำผิดกฎถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากทำผิดกฎก็ตามแต่ขอไม่ลองเสี่ยงดีกว่าและเขาก็เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนในวงเนี่ยก็คงจะรู้ตัวแล้วด้วยว่าใครมีผ้าอยู่ข้างหลังแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาเลยเวลาเนี่ยเหมือนกับถูกสตาร์ฟอยู่นานจนกระทั่งเฮ้ยไอ้เซฟทำไมมึงทำแบบนี้วะมึงก็ลุกสักทีดิถ้ามึงไม่ไปแล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักทีวะเสียงไอ้แนนผู้หมดความอดทนพูดตะโกนขึ้นมาทำให้แนนเนี่ยฝ่าฝืนกฎที่บอกว่าห้ามบอกว่าผ้าซ่อนอยู่ที่ข้างหลังใครแนนเองนั้นก็รู้ตัวว่าทำผิดกฎแต่ด้วยความหงุดหงิดและความเงียบมันทำให้เขารู้สึกกดดันมากเขาก็เลยโพล่งออกมาอย่างที่ว่านั่นเองซึ่งเหตุการณ์ต่อไปนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะตัดสินใจผิดที่โพล่งออกไปก็ได้เพราะจู่ๆก็มีมือสีขาวซีดโผล่มาจากความมืดจับไปที่หัวของแนนแล้วก็ลากแนนเนี่ยหายวับเข้าไปในที่มืดสักพักก็มีน้ำอะไรบางอย่างไหลเข้ามาในพื้นที่นั่งอย่างช้าๆจนบริเวณพื้นที่นั่งที่มีแสงเทียนอยู่เนี่ยก็ส่องสว่างจนเห็นได้ชัดว่ามันคือเลือดที่ไหลออกมาตามทางนั่นเองตอนนี้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมากกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวสติเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วด้วยแล้วจู่ๆก็มีคนหนึ่งเนี่ยวิ่งออกจากวงตรงไปที่ประตูซึ่งคนคนนั้นก็คือไอ้เซฟนั่นเองเซฟเนี่ยพยายามจะหนีออกไปโดยที่ไม่สนใจเสียงห้ามของใครเลยตัวมอนจากที่เดินช้าๆอยู่ก็วิ่งพรวดไปหาไอ้เซฟด้วยความเร็วแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในที่มืดนั่นแต่สิ่งเดียวที่รู้คือ มันมีเสียงคนร้องเพลงบอดซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โดนไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอบอดซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โดนไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอวนวนวนอยู่แบบนี้ไม่หยุดไม่หย่อนสักทีซึ่งเสียงนี้ก็ยังดังอยู่อย่างต่อเนื่องสักพักก็ปรากฏร่างของมอนค่อยๆเดินมาจากความมืดในมือเนี่ยถืออะไรบางอย่างที่หุ้มด้วยผ้าสีขาวมาซึ่งตอนนี้กลายเป็นผ้าสีแดงไปแล้วแล้วที่สำคัญกว่านั้นคือตัวมอนก็เริ่มเดินเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้แล้วก็ปรากฏให้เห็นใบหน้าอย่างชัดๆซึ่งใบหน้านั้นเป็นใครก็ไม่รู้แต่ทว่าเป็นใบหน้าที่ขาวซีดราวกับว่าไร้เลือดมาหล่อเลี้ยงเลยเสื้อผ้าของเขามีตะเข็บเย็บด้านนอกเต็มไปหมดราวกับว่าเขาเนี่ยใส่เสื้อผ้ากลับด้านเลยทุกคนเนี่ยยังคงกรีดร้องแล้วก็ร้องไห้อย่างเสียสติโดยเฉพาะลิสาอาร์มเนี่ยได้บอกทุกคนให้ตั้งสติแต่ตอนนี้ตัวเขาเองก็แทบจะตั้งสติไม่อยู่แล้วคนที่เป็นมอนเดินถือบางสิ่งบางอย่างวนรอบๆอย่างช้าๆพร้อมกับร้องเพลงไปด้วยทุกคนตอนนี้ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเองไม่เป็นไรต่อไปแล้วจู่ๆก็มีคนโพล่งขึ้นมาว่าเพราะมึงเลยไอ้เชี่ยมึงอะทำให้แดงไอ้เซฟตายเพราะมึงเลยมะลิที่กำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่พูดขึ้นมาแล้วมองหน้าไอ้อาร์มด้วยความเครียดแค้นอาร์มก็สวนกลับไปว่าแล้วมึงจะมาโทษกูทำไมวะกูก็แค่ชวนมึงมาถ้ามึงปฏิเสธก็จบป่ะแล้วมึงอ่ะเป็นคนไปขโมยกุญแจห้องมาด้วยกูไม่ได้ไปกราบตีนมึงให้มึงขโมยมาซะหน่อยอาร์มพูดจาแบบคนเห็นแก่ตัวมากๆตอนนี้ความสามัคคีในกลุ่มเนี่ยแตกละเอียดจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วมีแต่การโทษกันไปโทษกันมาแล้วก็เริ่มมีปากเสียงกันมากขึ้นเรื่อยๆมินที่นั่งเครียดอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าห่อผ้าในมือของตัวมอนั้นหายไปแล้วครับเขาจึงรีบสังเกตว่ามันอยู่ที่ใครจนกระทั่งเหลือบไปเห็นวินที่ตอนนี้กำลังตัวสั่นอยู่แต่เหมือนกับว่าเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังของเขาเองปรากฏว่าวินเนี่ยกำลังใช้มือเลื่อนผ้าจากหลังของเขาไปไว้ที่หลังลิสาที่ตอนนี้กำลังก้มหน้ากอดเข่าร้องไห้อยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีกฎชัดๆว่าห้ามขยับผ้าไปไว้หลังผู้เล่นคนอื่นก็ตามแต่แบบนี้มันจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอและดูเหมือนว่าวินจะทำสำเร็จด้วยเขาย้ายห่อผ้าจากข้างหลังตัวเองไปไว้ข้างหลังลิสาโดยที่ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นแล้วลิสาก็ไม่รู้ตัวด้วยมะลิกับอาร์มก็ยังคงทะเลาะกันอยู่ตัวมอนเองก็ยังเดินอย่างช้าๆแล้วร้องเพลงไปด้วยจู่ๆมินก็คิดขึ้นมาในใจว่าเชี่ยแล้วทำไงดีวะลิสาไม่ยอมลุกขึ้นไปแน่ๆปรากฏว่าเขาเนี่ยตบมือแล้วก็ร้องเพลงขึ้นมาทำให้อีกสองคนที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยต้องหยุดทะเลาะแล้วกลับมาสนใจกับเหตุการณ์ปัจจุบันกันมากขึ้นซึ่งทั้งสองนั้นก็ตบมือแล้วก็ร้องเพลงกลบเกลื่อนสายตาที่สอดส่องว่าใครมีผ้าข้างหลังถึงแม้ว่าในใจอยากจะทะเลาะแต่ก็ไม่ควรที่จะละเลยเกมเพราะหากไม่ทำอะไรสักอย่างก็ออกไปไม่ได้อยู่ดีตอนนี้ทุกคนในวงรู้แล้วว่าผ้าอยู่ข้างหลังลิสาแต่จะทำอย่างไรให้ลิสาเนี่ยลุกไปได้แล้วจู่ๆมะลิก็เริ่มพูดหลอกล่อด้วยว่าเซฟแกนี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยเนาะวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนทิ้งแฟนตัวเองไปได้แถมไม่สนใจใยดีอะไรเลยด้วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผลนะเพราะลิสาเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วก็จ้องมองไปที่มะลิพร้อมกับสวนไปว่าเซฟอาจจะออกไปตามคนมาช่วยก็ได้ทำไมมะลิต้องพูดว่าลายเซฟไปล่ะเธอไม่เห็นเหรอว่าเซฟสละชีวิตเพื่อเราลิสาสวนกลับมะลิด้วยอารมณ์โกรธแล้วจู่ๆมะลิก็สวนกลับมาอีกว่าไม่เห็นหรอก เราเห็นแค่คนเห็นแก่ตัวหนีเอาตัวรอดเท่านั้นแหละแล้วคิดว่าการพรวดพลาดลุกขึ้นไปแบบนั้นน่ะมันเป็นวิธีที่ฉลาดเหรอฉันคิดว่ามันดูโง่มากๆเลยนะคนโง่แบบนั้นน่ะตายไปอ่ะก็ไม่แปลกหรอกมะลิพูดจบก็หัวเราะออกมาตามสูตรนางร้ายทำให้อีกสามคนที่กำลังตบมือและร้องเพลงอยู่เนี่ยต้องหันไปมองบทละครของมะลิด้วยความแบบอย่างวะแต่ก็ไม่ใช่กับลิสาที่ตอนนี้โกรธสุดขีดจากที่นั่งซึมกอดเข่าอยู่ก็คลายตัวมานั่งท่าปกติแต่ลิสาเนี่ยก็ขยับตัวไปโดนกับห่อผ้าที่อยู่ด้านหลังลิสาจึงรู้ตัวเลยว่าตอนนี้เธอกำลังจะเจอกับสถานการณ์เดียวกันกับเซฟแล้วทุกคนเนี่ยเงียบแล้วก็จ้องมองกดดันไปที่ลิสาแล้วอาร์มเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าทุกคนจำกฎข้อที่สิบสามได้ไหมที่บอกว่าหากมีผู้เล่นเพิ่มขึ้นมาก็จงปฏิบัติกับเขาเหมือนผู้เล่นคนธรรมดาคนหนึ่งเราแค่อยากจะบอกมันว่ามันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถ้าเรายังทำตามกฎอยู่อาร์มพูดขึ้นมาลอยๆแต่ตาเนี่ยก็จ้องไปที่ลิสาเรายังไม่รู้เลยว่าหากถูกมอนปีศาจตัวนั้นจับได้ภายในเกมแล้วจะเป็นอย่างไรแต่ที่เราเห็นนั้นเซฟกับแนนตายเพราะทำผิดกฎแต่ถ้าเราอยู่ในกฎเราอาจจะไม่ตายก็ได้แต่ใครล่ะจะยอมเสี่ยงถูกจับเพราะตอนนี้เสียงการร้องเพลงก็ดังขึ้นดังขึ้นวนไปวนมาไม่หยุดอีกแล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะของมอนซ่อนผ้าก้องกังวานมาจากความมืดหลากหลายทิศทางเสียงประสานกันเต็มไปหมดพร้อมกับเสียงคลืบคลานเข้ามาในพื้นที่ของห้องทุกคนเนี่ยมองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงลิสาได้ตัดสินใจหลับตาแล้วลุกขึ้นวิ่งวนแต่ยังไม่ทันไรเธอก็ถูกตีเข้าให้ที่หลังด้วยอะไรสักอย่างแล้วมันก็ล่วงลงสู่ด้านหลังของเธอโดยเธอหันไปมองอย่างช้าๆปรากฏว่าสิ่งที่มากระแทกหลังเธอนั้นคือหัวของเซฟที่อยู่ในผ้าสีขาวตอนแรกนั่นเองอะใช่ครับมันคือแค่ส่วนหัวเท่านั้นเองตอนที่ลิสาเห็นหัวของเซฟปุ๊บก็แทบจะเป็นลมล้มฟุบตรงนั้นเลยเธอค่อยๆหยิบผ้ามาห่อหัวของเซฟอีกครั้งเพราะไม่อยากจะเห็นภาพนั้นน้ำตาเนี่ยก็ค่อยๆไหลออกมาตอนนี้เธอรู้ตัวดีว่าเธอกลายเป็นมอนไปแล้วฉะนั้นเธอเนี่ยต้องเล่นต่อตอนนี้ในวงเนี่ยมีที่ว่างถูกแทนที่ใครก็ไม่รู้แต่ละคนมีใบหน้าซีดขาวไร้เลือดนั่งก้มหน้าก้มตาตบมือกลับด้านแถมร้องเพลงอย่างเป็นจังหวะชุดของพวกเขาแต่ละคนเนี่ยเป็นชุดที่กลับด้านทั้งหมดเลยทุกคนเนี่ยดูแบบสภาพหน้าขนลุกชูชันมากใจของเขาเนี่ยแทบจะหยุดเต้นเพราะว่าต้องนั่งใกล้กับคนเหล่านี้เลยก็ว่าได้ปรากฏว่าลิสาเนี่ยเดินไปวางผ้าไว้ที่ข้างหลังอาร์มอาร์มเองก็สัมผัสได้ว่าลิสาเนี่ยนำมาวางจริงๆเขาดีใจสุดๆจนน้ำตาไหลออกมาว่าจะได้หยุดเกมนี้เสียทีจึงรีบลุกอย่างไวแล้วเสแสร้งทำเป็นวิ่งหนีลิสาลิสาเองเนี่ยก็วิ่งไปหยิบผ้าแล้วก็วิ่งตามอาร์มไปแล้วอาร์มก็ตะโกนออกมาทันทีในขณะที่ลิสาเนี่ยหยุดแล้วว่าเลิกเล่น Stop ตอนนี้ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบและความมืดจู่ๆอาร์มก็ตะโกนขึ้นมาว่าทุกคนเพื่อนเพื่อนๆอยู่ไหนกันไม่มีเสียงอะไรตอบกลับอาร์มมาเลยแต่แล้วจู่ๆเขาก็เห็นว่ามีประตูห้องเนี่ยเปิดอยู่ปรากฏให้เห็นแสงสว่างยามเช้าแง้มออกมา แล้วก็เห็นเพื่อนๆเขาที่เหลือเนี่ยเดินออกไปทุกคนเนี่ยต่างร้องไห้ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจกันนะแต่อาร์มเนี่ยพยายามจะเดินตรงไปที่ประตูแต่แล้วจะเดินหรือจะวิ่งยังไงมันก็ไม่ไปถึงสักทีเพื่อนคนสุดท้ายที่กำลังจะออกจากประตูไปคือมินแล้วมินเนี่ยก็หันมาพร้อมกับพูดกับอาร์มว่าขอบคุณมากๆเลยนะอาร์มที่ช่วยพวกเราเอาไว้กูจะไม่มีวันลืมมึงเลยเว้ยเพื่อนมินร้องไห้ออกมาก่อนที่จะปิดประตูทำให้ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาอยู่ที่มืดสนิทปรากฏว่าเสียงร้องเพลงประสานด้วยเสียงอันน่าขนลุกนี้มาจากทุกทิศทุกทางดังขึ้นมาไม่หยุดแล้วอาร์มก็เพิ่งสังเกตเห็นว่ามือขวาของตนมีผ้าสีขาวอยู่ในมือราวกับว่าตอนนี้เขายังเล่นเป็นมอญซ่อนผ้าอยู่เลยครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วก็จบแบบนี้เลยเหรอจบครับ The End ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของกฎการเล่นมอญซ่อนผ้ายามค่ำคืนนะฮะหุยยังตามสไตล์ของคุณ Penguin India นะที่แบบว่าจบแบบให้เราคิดอะจบแบบว่าไม่จำเป็นต้องจบแบบ finish climax หรือ happy ending อะแต่จบแบบว่ามันมีเนื้อเรื่องที่สามารถไปต่อได้สรุปก็คือทุกคนเนี่ยรอดหมดแล้วเหลือเพียงแค่อาร์มเนี่ยไม่สามารถออกมาจากจุดนั้นได้ครับถ้าตามที่ผมสรุปแบบนี้นะโหแม่งน่ากลัวมากเลยคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงนะแต่ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของกฎเรื่องนี้คิดว่ามันน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนหรือคิดเห็นยังไงอย่าลืมแท็กเวลาแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกมาหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่นี่ด้วยแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย